สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา มาดูโรงเห็ดนะครับ โรงเห็ดหลังใหม่นะครับ สร้างใหม่ นี่ครับ รอบนี้ใช้เสาปูนทั้งหมดนะครับ ใช้เสาปูนหมดแล้วก็เสาเหล็กนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เสาโครง โครงผ้าสแลนนะครับ ใช้เสาปูนหนึ่งเมตรนะครับ หน้าสี่นะครับ ฝังดินห้าสิบนะครับ ฝังดินห้าสิบแล้วก็ โผล่มาห้าสิบก็ต่อเหล็กไป สามเมตรห้าสิบนะครับ เสาโรงเพาะนะครับ เสาโรงเพาะ นี่ครับ สองเมตรห้าสิบนะครับ ฝังลงดินห้าสิบนะครับ โผล่ไปสองเมตรนะครับ เสาชั้นเพาะนะครับ เสาชั้นเพาะ สองเมตรนะครับ ฝังดินสามสิบนะครับ ชั้นเพาะชั้นแรกนะครับ ห่างจากดินสี่สิบเซนนะครับ ชั้นสอง ห่างห้าสิบนะครับ ชั้นสามห่างหกสิบนะครับ ส่วน ชั้นนะครับ ใช้เหล็กนะครับ ใช้เหล็กเส้นนะครับ เหล็กกล่องหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งก็ ชั้นหนึ่งใช้แปดเส้นนะครับ แปดเส้นนะครับ ต่อนะครับ ต่อ สิบเอ็ดเส้นต่อ ต่อชั้นนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อครับนี่ครับ เชื่อมต่อ ต่ออีกสองเมตรยี่สิบนะครับ นี่ครับ ทางเดินนะครับ ชั้นเพาะ กว้างเมตรห้าสิบนะครับ นี่ครับ เสานี้มาหาเสานี้นะครับ เมตรห้าสิบ ทางเดินกว้างหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับ ทำงานง่ายๆนะครับ แล้วก็ พอ ตอนนี้ก็จะเป็นใส่ดั้งนะครับ นี่ครับ ดั้งนี้ ยาวสูงนะครับ สูง เมตรสามสิบนะครับ เมตรสามสิบ นี่ครับ ตอกคูณสาม แล้วตรงข้างบนก็ผ่านะครับ ผ่า เพื่อจะวางไม้ไผ่นะครับ โอเคนะครับ เหล็กใช้ทั้งหมด เหล็กชั้นเพาะใช้ทั้งหมด หกสิบหกเส้นนะครับ ชั้นละสิบเอ็ดเส้นนะครับ พอดีเป๊ะนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เราได้อย่างนี้แล้วนะครับได้อย่างนี้แล้วเราก็จะเอา ผ้า ฟ้านะครับ ผ้าไนลอนฟ้านะครับมาปู แล้วก็เอาเคเบิลไทรัดนะครับ ให้ตึงๆนะครับ งานต่อไปนะครับวันนี้เราก็จะขึ้น โครงผ้าสแลนนะครับนี่ครับเสา เป็นเสาเหล็กนะครับ เสาเหล็ก สามคูณสามนะครับเหล็กกล่องสามคูณสาม ต่อเสาปูนนี้ครับขึ้นไปนู่นครับ นี่ครับความยาวนี่โรงเก่านะครับ นี่โรงเก่า ความความสูงก็เท่ากับโรงเก่านะครับสี่เมตรนะครับ ห่างจาก โครงผ้าสแลนนี่ต้อง ห่างจากหลังคา โรงเพาะนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับห่างขึ้นไปโน่นนะครับ หนึ่งเมตรนะครับ ห่างขึ้นไปหนึ่งเมตรนะครับ จะได้ไม่ร้อนมากนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ใช้ไม้หน้าสี่นะครับ ขันน็อตยึดนะครับนี่ครับน็อต น็อตสามหนนะครับยาวหกนิ้วครึ่งนะครับ เสาตัวนี้หน้าสี่นะครับจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้ก็จะใช้ ตะปูสองนะครับตอกเลยนะครับ ตอกอัดเลยนะครับตอก เอาตะปูสองนะครับ นะครับ ส่วนโครงหลังคาแล้วเราใช้ไม้ไผ่นะครับเรามีไม้ไผ่เองนะครับนี่ครับ เรามีไม้ไผ่เองนะครับเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ใช้ไม้ไผ่ของเรา โครงไม้ไผ่นะครับก็ประหยัดงบไปอีกนะครับ ช่วงนี้เหล็กแพงนะครับ เหล็กแพงแล้วก็ เสาปูนก็แพงไปด้วยนะครับเพราะว่ามันใช้เหล็กข้างในนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าเรา เราก็ร้อยน็อตนะครับน็อต ห้านิ้วครึ่งนะครับน็อตสามหนห้านิ้วครึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไม้ไผ่นะครับ เอาทุกต้นนะครับ นี่ครับ มีอะไรอีกไหมครับ <coughs> ความสูงตรง จั่วตรงโน้นนะครับ จากดินพื้นดินนะครับ ขึ้นไปก็สามเมตรนะครับ สามเมตร โรงขนาดห้าคูณเก้านะครับ ห้าคูณเก้า ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พามาดูโรง เพาะเห็ดนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันแตกนะครับ มันแตก เพราะว่าเป็นไม้ใหม่นะครับ เราก็ใช้ลวดขาวนะครับ รัดไว้ด้วยครับ รัดไม้นะครับ ตอนนี้เราจะตรงนี้ตรง ร้อยน็อตนะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้อีกนะครับ ใส่เพื่อ ไม่ให้ผ้าไม้มันติดผ้านะครับ โอเคนะครับ นี่ก็พามาดูโรงเห็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ